เข่าเสื่อมมานานหลายปีไม่อยากผ่า มีอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็คืออดทนค่ะ ยิ่งอายุเยอะเนี่ยก็จะยิ่งปวดนะคะ แต่ว่าวิธีนี้จะไม่เสียตังค์แน่นอน แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือรักษาตามอาการนะคะ แต่วิธีนี้เสียตังค์ค่ะ แต่มันจะดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว แก่ตัวไปนะคะ จะได้ไม่ปวดทรมานมาก ซึ่งวิธีนี้ก็แยกไปอีกหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ทั้งฉีดสเตียรอยด์เข้ากระดูกนะคะ หรือการทานอาหารเสริมค่ะ การฉีดนะคะจะเสียเงินค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าหายค่ะ แต่พอนานๆไปเนี่ยอาการปวดเนี่ยก็อาจจะกลับมาบ้างนะคะ และเราก็ต้องคอยไปฉีดอยู่ตลอดค่ะ ส่วนวิธีที่2นะคะเป็นการทานอาหารเสริมต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้เนี่ยอาจจะใช้เวลานะคะ เพราะว่าสารสกัดในอาหารเสริมเนี่ยมันจะค่อยๆทำให้อาการเนี่ยแล้วก็พวกกระดูกเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวค่ะ มันจะส่งผลดีในระยะยาว อย่างแคลลิฟต์พลัสของเรานะคะ ก็จะใส่พวกสารอาหารที่จำเป็นต่อพวกกระดูก กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาททั้งนั้นเลยค่ะ ใส่ในปริมาณที่ร่างกายควรได้รับเพียงพอต่อวันแล้วนะคะ ยิ่งทานก็เหมือนยิ่งฟื้นฟูอาการให้ดีขึ้นค่ะ ลองประเมินอาการตัวเองดูค่ะว่าสะดวกวิธีไหนมากกว่ากันนะคะ